สวัสดีค่ะทุกท่านสะพานบุญรามอินทราวันนี้มีสินค้าเข้าใหม่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ อยากให้ได้รับชมใกล้ๆค่ะ เป็นงานพานพุ่มเงินพุ่มทองรุ่นออกใหม่สวยๆนะคะ การประดับประดาตกแต่งของเขางดงามมากเลยนะคะ ซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ เป็นพานขนาดที่ให้ชมวันนี้คือ เก้า นิ้วค่ะ เป็นพานพุ่มดิ้น ดิ้นเงินและดิ้นทองนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยการร้อยดอกพุด และในช่องแต่ละช่องก็จะมีเม็ดมุกประดับนะคะ ตัวสีทองก็จะประดับทอง ยอดก็ทอง ยอดทำจากไม้นะคะ ตัวสีเงินก็ประดับด้วยตัวดอกไม้เงิน แล้วก็ยอดก็สีเงินตามสีของพานพุ่มเงินพุ่มทองเลยค่ะ รายละเอียดงานตรงอุบะก็งดงามนะคะ ร้อยตรงดอกรักนะคะ แล้วก็มีตกแต่งตัวเพชรด้วยนะคะ นอกจากสีเงินสีทองนี้แล้วนะคะ ก็มีสีเหลืองให้ชมด้วยนะคะ แล้วก็สามารถสั่งสีประจำพระองค์ต่างๆ เช่นสีม่วงสีฟ้าสีแดงได้ทั้งหมดเลยนะคะ
ความอ้วนของพุ่มนะคะ มันจะเก้านิ้วนะคะ แต่ว่าตัวที่มันอ้วนออกมาข้างนอกสุดนะคะ โดยประมาณ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ
ตัวพานโดยประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ พานพลาสติกสีทองค่ะ ความสูงรวมทั้งหมดของสินค้าโดยประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ นิ้วนะคะ ตัวยอดก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ด นิ้วค่ะ เวลาส่งสินค้าเราจะแยกหัวยอดไปนะคะ แล้วลูกค้าก็ไปจิ้มประกอบเองได้เลยนะคะ ท่านใดสนใจสินค้าก็ทักสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ไลน์ร้านคือ แอทสะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า นะคะ ส่วนราคาสินค้าทั้งร้านทุกชิ้นสามารถเข้าดูที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ อยู่ในหัวข้อของพานพุ่มค่ะ เว็บไซต์ร้านก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท สะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ดอท คอม ค่ะ สินค้านี้สั่งล่วงหน้านะคะ เพราะว่ามันจะทำยากกว่ารุ่นปกตินะคะ ต้องรอทั้งรอบการผลิต และก็รอรอบรถมาส่งของด้วยค่ะ สั่งได้หลายสีเลยนะคะ ขอขอบพระคุณทุกออเดอร์มากๆเลยนะคะ ร้านสะพานบุญของเราขายอุปกรณ์เฉลิมพระเกียรติหลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเสาธงโต๊ะหมู่ธงชาติ ตอนนี้มีพระบรมฉายาลักษณ์แล้วก็ขาตั้งด้วยนะคะ สามารถสั่งกันเข้ามาได้ แต่ว่าเน้นแบบ พรีออเดอร์ นะคะ ขอขอบพระคุณทุกการติดตามและการรับชมสินค้าจากร้านสะพานบุญนะคะ คลิปหน้าถ้ามีสินค้ามาใหม่เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกเช่นเคยนะคะ ปิดท้ายด้วยภาพสวยๆของอุปกรณ์เฉลิมพระเกียรติในหลวงนะคะ สวัสดีค่ะ